สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุพ้น มื้อนี้จ้ามาเว้าก่อน จะออกไปทำงานอีกแล้วนะคะมื้อนี้ก็เข้างานบ่ายจ้ะพี่น้องเข้างานห้าโมงแลงเออ เข้างานห้าโมงแลงเลิกงาน ไอ้สองทุ่มครึ่งจักสิให้ข้อยไปเฮ็ดอิหยังก็ยังว่า สามชั่วโมงกับอีกห้าสิบนาทีอืมส่ำนี้ก็อยากให้ไปเสียเวลาเวลาเนาะ มันค่ำบ่แรงเด้อพี่น้อง ไปแค่สามชั่วโมงกว่าๆก็ยังอยากให้ไปอยู่ เงิดหลายแล้วคนทำงานก็เต็มเพียบเลยเด้มื้อนี้ ก็เลย มาเว้ามาหาพี่ๆน้องๆจากก่อนเข้าไปทำก่อนจะไปทำงานสิมาเว้าเรื่องวัคซีนพี่น้องมื้อนี้ มาเว้าเรื่องวัคซีนไอ้ โควิดเนาะเออผู้ใด ที่ฉีดไปเนาะจ้ะผู้ใดที่ฉีดไป ก็คือว่าประเทศไทยคือว่า กักตัวสิบวันเนาะช่วงนี้เมษาเป็นต้นไป กักตัวสิบวันทั้งที่คนฉีด และก็คนไม่ฉีดนะพี่น้องเออ บัดที่นี่ก็ประมาณเดือนตุลาเนาะเขาจังจะเปิดเปิดประเทศนี่หมายถึงว่าเปิดแบบว่าคนที่ไม่ต้องฉีด คนที่คนที่ฉีดไม่ต้องกักตัวอยู่กักตัวอยู่ที่ประเทศแบบจังหวัดที่เขาไอ้ ไอ้ ให้มาพี่น้องภูเก็ตกระบี่หยังต่างๆล่ะแหล่งท่องเที่ยวเนาะจ้ะพี่น้องอืมสำหรับคนที่ฉีดสองโดสแล้ว คือว่าไม่ต้องไม่ต้องกักตัวเออบัดทีนี้จะเว้าสู่ฟังว่า อัน จะเว้าสู่ฟังว่าไอ้ การฉีดวัคซีนน่ะมันมันป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือบ่ป้องกันบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องอืมป้องกันบ่ได้หมายถึงว่า หมายถึงว่า Hi <laughs> อันเด็กน้อยฝรั่งมาเล่นไอ้ อันนี้ หมายถึงว่าป้องกันบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งข่าวแหน่คือว่า ฉีดไปสองโดสแล้วก็ยังติดโควิดก็มีจ้ะอืม ป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ติดโควิดจ้ะพี่น้องอืมอย่าสิว่าบ่ติดเด้อผู้ใดฉีดวัคซีนไปแล้วติดอยู่แต่ว่าเขาบอกว่า ร่างกายคนเฮาน่ะคือว่ามันจะ ผู้ใดที่ฉีดไปแล้วมันจะมีภูมิ มีภูมิต้านทาน กว่าคนที่บ่ฉีด แต่ไม่ได้หมายถึงว่าป้องกันได้อืมไม่ตายนะคะฟังดีๆเนาะค่ะอืม มันหมายถึงว่า มันสามารถป้องกันได้ไประดับหนึ่งเนี่ยพี่น้องอืมเพราะว่า มันมีหลักฐานมาแล้วพี่น้องสำหรับคนที่ ฉีดวัคซีน ค่อยไปก่อนเพื่อเด็กน้อยมันสิมาเล่นเออมันหนีแล้ว ข้อยย้านมันมาเล่นอันนี้ เออไปก่อนซั้นย้านมันมาเล่น <laughs> เผื่อเขาอยากมาเล่นอันนี้ก็ได้เลื่อน คือว่า คนที่ฉีดกับคนไม่ฉีดนะพี่น้อง มันมีอัน มันมีหลักฐานคือว่า คนที่ฉีดไปแล้วสองโดสเนาะ ข่อยลืมคาวเมื่อกี้ ข่อยว่าข่อยสิเว้าอิหยังว่าเด็กน้อยมันมาข่อยก็เลยลืมคาว อัน มันมีหลักฐานคือว่าประเทศอเมริกาจ้ะพี่น้อง อเมริกามันมีอยู่สามประเทศตอนนี้ อืม อเมริกาแล้วก็จีน แล้วก็ไอ้ฝรั่งเศสเนาะ ที่ฉีดโควิด อืม ฉีดโควิดไปแล้ว ฉีดวัคซีนโควิดไปแล้วสองโดสแล้วติดโควิดพี่น้อง อืม ฉีดวัคซีนโควิดไปแล้วติดโควิด อืม แต่ว่า ไอ้เฮาสิมีภูมิต้านทานนะพี่น้อง สิมีภูมิต้านทานโควิด ดีกว่าคนที่ไม่ฉีดเนาะ ก็บ่ได้หมายถึงว่าป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะพี่น้อง อืม เหลื่อมตาพี่น้องแดดดีดีมื้อนี้ก็แดดดีเบิ่งแดด อืม นั่นละพี่น้องก็เลยมาเว้าสู่ฟังว่าอย่าสิไปชะล่าใจเด้อจ้ะสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนไปแล้วสองโดสเนาะว่าสิว่า เออ ฉันได้วัคซีนแล้วฉันจะแบบว่าไม่ติดโควิด แบบว่าไม่ติดโควิดเลยอย่างสินะ อย่าไปอย่าสิไปชะล่าใจพี่น้อง คือว่าเสี่ยงติดเหมือนกันนะคะ เสี่ยงติดเสี่ยงตายคือกันพี่น้อง ป้องกันเอาเนาะ แล้วพี่น้องคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ล่ะค่ะ จะออกไปทำงานก่อน แค่นี้ล่ะค่ะ